ลิซ่าคือไอดอลที่ดังที่สุดแห่งยุคคนหนึ่งที่มีทั้งกระแสความนิยมและก็ความสามารถ ซึ่งหาตัวจับยากมากในทศวรรษนี้ การปรากฏตัวของเธอในแต่ละทีนะครับสามารถสร้าง engage ให้กับงานเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และนอกจากกระแสแล้วความน่ารักของเธอเองก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนนั้นให้ความสนใจไม่แพ้กัน ความเป็นธรรมชาติความกล้าเล่นกล้าแสดงออก การ reaction และก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่หิวใจคนดูได้ดีเลยทีเดียว และคลิปนี้จะพาไปดูโมเมนต์เหล่านั้นในงาน Bvlgari B01 ที่จัดขึ้นโดย Bulgari Studio และก็งานอื่นๆ ด้วยกันครับ เบื่อไหมเวลาที่ต้องดูหนังคอนเทนต์ต่างๆกำลังฟินก็ดันมาเจอโฆษณาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์แบบ สูถ้าเป็นอย่างนั้นผมขอแนะนำ YouTube Premium จาก NF Theater ในราคา 69 บาทต่อเดือน ปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงรัดและยังสามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่ใช้กับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปฟรีๆและพิเศษสุดๆสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Channel ลุ้นรับเงินรางวัลกว่า 50,000 บาททุกสิ้นเดือนกันไปเลย สนใจสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอในขณะนี้ได้เลยครับ กราบสวัสดีคนไทยใจลิลินทุกคนครับผมนาย Channel ครับ งาน Bulgari Studio นะครับที่เกาหลีใต้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2024 ที่ผ่านมา พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าลิซ่านั้นเป็นตัวแทนของ Bulgari ในฐานะ Global Brand Ambassador ที่สมศักดิ์ศรีที่สุดคนหนึ่ง เพราะเธอนั้นทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านต้อนรับแขกเหรื่อจากต่างประเทศและในประเทศได้อย่างดี เธอนั้นได้รับความนิยมจากเหล่าดาราไอดอลด้วยกันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนสนใจเยอะแยะมากมาย แล้วก็อยากถ่ายรูปด้วย จนบางครั้งบางทีก็ อยากถ่ายรูปนำเดสูแต่ว่าทำอะไรถ่ายจักเถื่อกันละสิขอถ่ายลิซ่าค่ะลิซ่าชาถ่ายรูปหน่อย ก็มีคนอื่นเอาแย่งไปถ่ายเสยก็เลยมี reaction หน้าตาออกมาอย่างที่เคยนำเสนอไป แต่ <laughs> อันนั้นก็เป็นโมเมนต์โมใจอย่างหนึ่งครับ แล้วงานนี้บุการีจัดบริการเต็มพื้นที่เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับลิซ่าอย่างเต็มเปี่ยม อันนี้ไม่ได้พูดขำๆนะครับ แต่ว่านักร้องชาวเวียดนามเขาเป็นคนออกมาพูดเลย เนื่องจากว่าเขาไปงานนี้ด้วย ออกมาพูดในวิดีโอหนึ่งเลย ตอนที่เขานั้นได้กอดกับลิซ่า และก็พูดถึงบริการว่ามีเยอะมากๆ และก็อยู่รอบตัวเธอเลย ไม่ว่าเธอจะไปไหนนะก็มีบริการอยู่ตลอด และนอกจากนี้แล้วนะครับก็บอกด้วยนะครับว่าลิซ่านั้นเป็นคนที่เนื้อหอมที่สุดในค่ำคืนนี้เลยแบบ popular มากๆ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะมีบริการอยู่รายล้อมรอบตัวเธอ ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปคุยกับเธอไปถ่ายรูปกับเธอก็ได้ ต้องขอก่อน ซึ่งเธอก็ friendly มากถ้าบอกปุ๊บปั๊บเนี่ยขออนุญาตเธอก่อนว่าแบบขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะลิซ่าก็จะบอกว่าได้เลยค่ะได้เลยเอาเลย นั่นแหละสุคือลิซ่าเขาบอกว่าลิซ่าน่ารักมากอันนี้คือดาราที่อยู่ข้างในนะครับพูดกันแบบนี้เลย และคุณต๊อกเตียนนะครับโอ้โห ชุดนี้คือต้องบอกว่าแซ่บมากแซ่บจนต้องเซ็นเซอร์เดี๋ยวช่องปลิว <laughs> และนอกจากการ์ดนะครับของบูการีที่แบบว่าโอ้โหใช้การ์ดเป็นคันรถคันรถเป็นทุ่งทุ่งทุ่งแล้วเนี่ยนะครับงานหลุยส์วิตตองที่ผ่านมานะครับหลายคนยังจำได้ดี งานนั้นต้องบอกว่าใช้การ์ดเยอะมากๆ เยอะตั้งแต่ทางเข้ายันส่งถึงที่คุณผู้ชม แล้วแถมในงานนี้นะครับโอ้โห ตอนที่นำพาลิซ่าเนี่ยไปที่จุดที่เธอนั้นต้องอยู่ คนนี่มองกันเต็มเบิร์เลยไม่สูบางคนก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่าย อันนี้คือลิซ่านะ คือทุกคนตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลย ไม่คิดว่าลิซ่าน่าจะมา การ์ดเกิดที่อยู่ข้างในก็โอ้ยล้อมหน้าล้อมหลัง คือซีนนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะครับ เพราะเธอนั้นไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยในงานนี้ แล้วก็ไม่ได้ประกาศอะไรล่วงหน้าด้วยว่าเธอนั้นจะมา แต่ระบบรักษาความปลอดภัยนั้นคือแน่นมาก แถมบริการเข้ามาส่งเธอถึง front row แล้วนะครับ การ์ดเหล่านี้ก็ไม่ได้กลับออกไปหน้างานหมด แต่ทว่าอยู่กับลิซ่ารักษาความปลอดภัยให้กับลิซ่าแบบประกบติดแบบส่วนตัวหลายคนตลอดงาน นั่นแสดงให้เห็นว่าลิซ่านั้นมีมูลค่ากับทางแบรนด์สูงจนต้องรักษาความปลอดภัยให้เธออย่างเต็มที่ เพราะถ้าปล่อยให้เธอนั้นเดินเข้างานเองกว่าจะถึงที่นั่งพูดและสู้ยุดแล้วยุดอีกยุดแล้วยุดอีก งานจบแล้วก็ยังทายกระลูกกับแล้วอยู่ เมื่อยเบิดและถึงแม้ว่าเธอนั้นจะมีบริการเยอะขนาดไหน แต่ช่วงที่เธอนั้นต้องแก้ไขสถานการณ์ เธอก็จัดการได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว อย่างตอนที่ถ่ายรูปนะครับกับ backdrop งาน Bvlgari Serpenti Event ครบรอบ 75 ปีของคอลเลกชัน Serpenti ในเกาหลีใต้ หากใครจำไม่ได้ก็หน้าเทาๆนั่นแหละ คืองงมาว่าแต่งหน้ายังไงให้กับเธอ ตอนนั้นนะครับลิซ่าจะต้องเข้างานแล้ว แต่ทว่าช่างภาพเนี่ยถ่ายรูปกันยังไม่เสร็จเลยรัวชัตเตอร์กับปั๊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 บเป็นนาทีนาทีลิซ่าคงจะได้แล้วมั้งคะหนูจะต้องเข้างานแล้วนะครับเพราะว่า ทางบริการนั้นยกนาฬิกาขึ้นมาแล้วค่ะว่าจะต้องเข้างานแล้วนะคะ แต่พี่ๆนักข่าวคือบ่อยากให้ไปแม่สูอย่าฟ้าไปอย่าฟ้าไปขอก่อนแบบละหันหลังให้แน่วะตาเพิ่นวัฒนะ <laughs> ลิซ่าก็เลยต้องยืนโชว์หลังให้อีกรอบหนึ่ง เพราะวันนั้นเธอเว้าหลังและสวยมาก ตอนที่กำลังหันหลังไปนะครับ ก็ไปสะดุดกับชุดของเธอที่มันยาวมากยาวถึงพื้นเลยตอนมาก็หอบมากหมุนก็ค่อยๆยกขึ้นแล้วก็หมุนเอา คือช่วงนี้มีปัญหาอยู่พอสมควรในการเดินไปเดินมาแล้วก็หมุนไปหมุนมา แต่ว่าชุดมันสวยนะก็ต้องแลกกันลิซ่าก็เลยไปสะดุดกับชุดเขาตอนที่เดินนั้นกำลังหมุนตัวก็เกือบล้มแหละ แต่ก็กลับมาได้ <laughs> พี่ๆนักข่าวเห็นตอนนั้นนะคือร้องตกใจเลยโว้โว้โว้เลยอลิสที่เป็น manager นี่ก็ตกใจบริการก็ตกใจจะรีบเข้าไปคว้ามือลิซ่าเอาไว้อย่างรวดเร็ว แต่ทว่าลิซ่านั้นสามารถมากจัดการได้อย่างอยู่หมัด แล้วก็หันหลังกลับมา pose ต่อได้ ก่อนที่จะปิดการถ่าย backdrop ด้วยมุกตลก เพราะว่าพี่ช่างภาพขอให้ลิซ่านั้นหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมลิซ่าเธอก็เลยบอกว่า หนูสวยมุมนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ <laughs> ตอนนั้นพี่ทักนักข่าวตอนนั้นพี่นักข่าวนะครับแล้วคนล็อกกันเกลียวเลย ชอบอกชอบใจกันยกใหญ่ <laughs> และใน moment ต่อมานะครับลิซ่ากับลีจงซอกตัวท็อปของเกาหลีใต้นะครับที่มีค่าตัวการถ่ายซีรีส์หนึ่งเรื่องอยู่ที่1.8 ล้านไม่ถูกนะครับคุณผู้ชม และเขาก็เข้ามาเล่นซีรีส์ตั้งแต่นมนานก่อนที่ลิซ่าจะเดบิวต์อีก ดังนั้นด้วยความที่ลิซ่านั้นชื่นชอบซีรีส์มากและดูจนฉ่ำปอดหอดเศร้าปัดเพื่อให้คล่องในการออกสำเนียงเสียงภาษาเกาหลีใต้อีจงซอกที่เล่นซีรีส์มาหลายต่อหลายเรื่องหลายต่อหลายปี มีเหรอที่ลิซ่าจะไม่เคยผ่านตาสักเรื่อง ขนาดกงยูที่เล่นซีรีส์บ้างไม่เล่นซีรีส์บ้างยังไม่รอด ซึ่งกงยูนะครับลิซ่าเคยไปออกรายการที่เกาหลีใต้แล้วก็พิธีกรเขาถามว่าทำไมลิซ่านั้นสำเนียงภาษาเกาหลีถึงดีมาก ดีแบบดีเลยเป็นสำเนียงคนเกาหลีเลยเขาก็เลยชมแล้วก็ถามว่าไปเรียนเสริมมาเหรอ หรือว่าดูละครดูซีรีส์เพิ่มขึ้นลิซ่าเธอก็เลยบอกเคล็ดลับว่าทำไมเธอนั้นพูดภาษาเกาหลีได้สำเนียงแบบดีมากๆ เพราะเธอนั้นดูซีรีส์เกาหลีเยอะมากเพื่อฝึกภาษา ซึ่งเรื่องหนึ่งที่เธอนั้นชอบมากเลยก็คือกอบลิน ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แบบเป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้เลย และเธอก็บอกว่าเธอนั้นชอบกงยูมาก จีซูก็เลยบอกว่าลิซ่านั้นดูซีรีส์นั้นฉ่ำปอดจริงๆ เธอไม่ได้พูดเล่นนะ แต่เธอดูซีรีส์หนักมาก เพราะว่าจีซูเล่นเกมอยู่ <laughs> อันนี้หยอก ซึ่งในระหว่างที่ลิซ่านั้นกำลังพูดไปนะครับด้วยความฟินเฟอร์ของเธอ จีซูก็เลยบอกว่าทำไมไม่ลองขอดูล่ะ ไม่ลองขออลาดินดูล่ะ เพราะตอนนั้นในรายการนั้นนะครับก็เล่นบทพ่อหนุ่มอลาดิน คือขอพรได้มีแรงปรารถนาอะไรอยากขอไหม ถ้าทำได้ก็จะทำให้อะไรประมาณนี้ตอนที่อยู่ในรายการลิซ่าก็เลยขอพรเลยว่าความปรารถนาในของหนูนี่คือขอให้ได้ถ่ายรูปกับกงยูโอป้าค่ะ
아, 그러면 내 소원은 공유 오빠랑 사진 찍어주는 거야.
แบบนี้เลย ซึ่งพิธีกรได้ยินปุ๊บก็น่าสิ้นหวังเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขานั้นไม่สามารถทำไม่ได้ แบบว่าฉันจะซื้อกระเป๋าให้เธอก็แล้วกัน มันน่าจะง่ายกว่าที่จะไปขอให้เธอนั้นถ่ายรูปกับกงยู <laughs> พิธีกรก็เลยถามว่าชอบกงยูไหม เพราะอะไร เธอก็เลยตอบว่าชอบค่ะ เพราะเป็น taste ที่เธอนั้นชอบมาก ลิซ่านั้นชอบผู้ชายตัวสูงๆ แบบกงยู หุ่นเหินเทสเทิร์ดคือดีเลย หลังจากที่รายการนั้นออกไป โอ้โห เรื่องไปถึงกงยูอย่างรวดเร็ว กงยูก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยเขินด้วยแหละ ตอนตอบรายการเนี่ย ก็เลยส่งของบางอย่างไปให้กับลิซ่า น่าจะเป็นลายเซ็น ไม่รู้ว่าตอนนั้นลิซ่าหลังจากได้รับลายเซ็นหรือว่าได้รับของบางอย่างจากกงยูไป ไม่รู้ว่าชีวิตจริงจะ complete กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหรือเปล่า <laughs> และลิซ่าเนี่ยนะครับถ้าชอบอะไรก็จะซื้อของศิลปินคนนั้นแบบเยอะมากๆ คือซื้อตามมาเยอะคือแฟนคลับคนนึงแหละฉันก็ซื้อได้นะ <laughs> และในงานวันนี้นะครับลิซ่าก็นั่งโต๊ะเดียวกันกับจงซอกจ้า รวมถึงทีมงานระดับสูงของบุลการีก็นั่งโต๊ะที่นี่ด้วย ทีมงานของบุลการีนะครับเคยเจอแล้วก็ร่วมงานกับลิซ่าหลายครั้งแล้วในเกาหลีใต้ แต่จงซอกน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกัน โดยช่วงที่ถ่ายรูปนะครับทีแรกก็นิ่งๆหรอกโพสเพิร์สเสร็จอะไรเสร็จ พอจบการถ่ายเสร็จปุ๊บแหมอาการออก <laughs> ปกติเราก็จะไม่เห็นลิซ่าเก็บอาการอยู่แล้ว เธอเป็นคนที่ reaction ไวมากต่อสถานการณ์ต่างๆ นานๆทีจะเห็นลิซ่าถ่ายรูปแล้วก็เขินแรงขนาดนี้ คงจะเป็นแฟนคลับแหละ แล้วตอนที่นั่งประจำโต๊ะกันนะครับ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะ VIP นะครับ มีลิซ่านั่ง แล้วก็มีอลิสซึ่งเป็น manager ของเธอ ส่วนที่นั่งข้างๆลิซ่าอีก 2 คนนั้นเป็นสไตลิสต์แล้วก็เป็นคุณแมงเป็น makeup artist ของแบล็คพิงก์ก็เรียกว่าอยู่กันมานานแล้วล่ะ อยู่ไหนก็ตามกันไป ไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวงานวงก็บินตามไปแต่งหน้าอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นงาน Celine ที่ไทยแลนด์งานหลุยก็ เขานี่แหละก็เป็นคุณแมงนี่แหละแต่ง และในช่วงที่ Make Up Artist พูดอะไรกับลีจงซอก น่าจะตลกแหละ อาจจะแบบว่าบอกว่าลิซ่าน่าชื่นชอบนะคะ อะไรทำนองนี้ก็ได้เพราะว่าเขาเนี่ยสนิทกันหมดลิซ่ากับ manager หรือว่าแต่ทีม Make Up Artist เนี่ยคือสนิทกันอยู่แล้ว อาจจะบอกว่าลิซ่านั้นชอบนะคะลิซ่านั้นเป็นแฟนคลับค่ะ <laughs> ทุกคนหัวเราะกันหมดเลย แล้วก็บ้าโบบะโบบะกันหมดเลยตอนนั้นนะแม้กระทั่งลิซ่านะครับก็หัวเราะอันนี้ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันนะครับแต่ก็ถ้าบอกอย่างนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าดีอยู่นะ <laughs> แฟนๆก็เลยแซวว่าชีวิตติ่ง complete แล้วนั่นเอง และในโมเมนต์ต่อมาเป็นความใส่ใจเล็กๆ ที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะครับ ในวิดีโอนี้คือมินกยูแห่งวงเซเว่นทีนถัดออกมาก็คือลิซ่าและอีก 2 คนถัดจากลิซ่าคือบุการีทีม ซึ่งเป็นแม่งานในครั้งนี้นะครับเขากับลิซ่านั้นเจอกันหลายครั้งแล้วในงานบุการีที่เกาหลีใต้นั้นเจอกันบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังก็ตามโดยทั้งหมดนะครับอยู่ที่ชั้นลอยของตัวอาคารในส่วนของโต๊ะ VIP ซึ่งในด้านบนนี้นะครับก็จะมีแต่ผู้คนที่ค่อนข้างสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคนพิเศษที่ทางแบรนด์นั้นเชิญไป ก็จะอยู่ข้างบนนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Friend of House ตำแหน่งนี้นะครับหลายคนเพิ่งจะได้ยิน ก็เป็นตำแหน่งเหมือนกับ brand ambassador ประจำภูมิภาคนั่นแหละ โดยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็แปซิฟิกเนี่ยนะครับก็จะมีคุณไมค์ภาคภูมิเป็น Friends of House for Bulgari อยู่ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมไม่ทราบว่ากำลังคุยอะไรอยู่กับมินกยูอาจจะกำลังรอดูโชว์เซนเด็กหรืออะไรก็ได้ ในระหว่างที่รอดูก็คุยกันสนุกสนานนะครับเหมือนกับรู้จักกันมาอย่างดี คือน่าจะรู้จักและก็สนิทกันเลยลิซ่าถึงเล่นด้วยประมาณนี้ได้เพราะปกตินะครับถ้าลิซ่าไม่สนิทด้วย เธอจะยืนนิ่งๆ ไม่ต้องสังเกตไกลสังเกตจงซอกก็พอคือนิ่งเลย <laughs> โดยในช่วงที่ 2 คนนะครับกำลังคุยกันสนุกสนานเลยอารมณ์แบบบอกผืนสบานนะโตโตเห็นบอเห็นบอเห็นแล้วเห็นแล้วคักเนาะคักเนาะอู้คักอีหลี <laughs> อุ้ยไม่ไงขึ้นมาถึงข้างหน้าไหมคะเนี่ยคือหันไปแล้ว shot feel เลย <laughs> ตอนนั้นนะครับตอนที่คุยอยู่ลิซ่าก็มองไปเห็นพอดีเป็นทีมผู้บริหารระดับสูงของบุลการีมายืนใกล้ๆ อาจจะยืนตรงนั้นอยู่นานแล้วหรือเปล่าอย่างไร แต่ถ้าที่เห็นจากในวิดีโอต่างๆนะครับคือมาอยู่ยืนอยู่สักพักนึงแล้วแต่ว่าลิซ่าไม่ได้เห็น <laughs> เธอนะก็ตามสไตล์สาวน้อยครับก็น่ารักกันเนาะเปิดมือแบบเรียนเชิญแล้วก็ถามประมาณว่ามาข้างหน้าไหมคะมายืนข้างหน้าไหมคะ น่าจะพูดดังประมาณหนึ่งเพราะว่าทีมบุลการีทั้งสองท่านที่ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับได้ยินแล้วก็หันมาพร้อมกัน ก่อนที่จะแตะไหล่ของลิซ่าแล้วก็พูดความหมายน่าจะประมาณว่าไม่เป็นไรจ้ะหนู เอาเลยจ้ะมวนกุบไปโหลดจ้ะเธอก็เห็นผู้ใหญ่อยู่ข้างๆเนาะกริยาท่าทางของเธอก็ดีอยู่แล้ว เธอก็เลยเปลี่ยนท่ายืนใหม่เพื่อให้เกียรติผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆเธอนั้นทันที เธอเอามือลดมาจับราวตรงกลาง แล้วก็ยืนไขว้ขาสวยไปอีก ก็เรียกว่าให้เกียรติผู้ใหญ่เลยทีเดียว จริงๆนะครับลิซ่าค่อนข้างสนิทกับทีมผู้บริหารของบุลการีนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นคุณลูเซียเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อของบุลการี หรือแม้แต่ CEO ของบุลการีเอง นี่รวมไปถึงทีมงานด้วย โดยสังเกตได้จากช่วงที่เธอนั้นขยับไปที่ backdrop เธอก็ทำตัวตามสบายๆแบบพุ่งแบบขยับแบบกระเชิบกระเชิบอาชิบอาชิบอาชิบไม่ได้รู้สึกว่าเกรงอะไร นั่นแสดงว่าเธอนั้นรู้จักและก็สนิทเป็นอย่างดี เพราะถ้าไม่สนิทเธอนั้นจะสำรวม มากๆ ไม่ได้ผ่อนคลายขนาดนี้ และนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นโมเมนต์เล็กๆก็จริง แต่อย่าลืมนะครับว่าเธอนั้นคือซูเปอร์สตาร์ที่เธอนั้นไม่ได้ถือตัวเลยช่วงหลายปีก่อนออกมาพูดด้วยซ้ำเลยว่าเธอนั้นไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นดังแบบไม่รู้จริงๆ และก็ความน่ารักของเธอเสมอต้นเสมอปลายอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปขนาดไหนก็ตาม ฉะนั้นผมจึงไม่ค่อยแปลกใจที่ใครๆที่มาร่วมงานกับเธอจะพูดเสมอว่าลิซ่านั้นไม่ถือตัวอ่อนน้อมถ่อมตนและก็น่ารักมาก เป็นเหตุให้เบื้องหลังออกมาพูดความประทับใจอยู่เสมอๆในคลิปวิดีโอต่อมานะครับเป็นคลิปตอนที่ถ่ายกับคุณมารีนาตอนที่เป็นภาพนิ่งมาก็คือแบบว้าวสวยแพ็คคู่เลย คนหนึงก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของบราซิลไอคอนสง่างามที่สุดของประเทศ และมีดีกรีเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดแน่นอนครับว่าหุ่นของเธอนะโอ้โห หน้าอกหน้าใจจะต้องดีจนได้รับตำแหน่งนี้ และเมื่อเจอกับลิซ่านะครับไอดอลแห่งยุคที่หุ่นก็ดีมาก9ต่อ1ก็ต้องประชันความสวยใส่กันตามธรรมชาติ เพื่อให้ช่างภาพนั้นเก็บรูปแต่ในตอนที่ช่างภาพนะครับกำลังเก็บภาพแบบชัตเตอร์รัวๆแชบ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 อยู่เนี่ยช่างภาพก็แบบว่าอยากให้โชว์แหวนที่นิ้วหน่อย ยกมือขึ้นมาหน่อยได้ไหมลิซ่าก็เลยยกขึ้นมาที่อกให้แหวนนั้นเด่น พร้อมกับคุณมารีนาครับแต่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 หนูมองอะไรคะหนู <laughs> ลิซ่ามองมารีนา มารีน่าก็มองลิซ่าอารมณ์แบบว่าเฉือดเฉือนมากเลย เชือดเฉือนจริงๆ มันตลกมาก จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับ มันเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างช่างภาพเขาขอให้โพสท่าใหม่ เป็นท่ายกนิ้วมือขึ้นมาพอถ่ายรูปเสร็จทั้งคู่ก็อ่ะมองกันนิดนึงอู้ว้าอู้ว้ากันนิดนึง <laughs> ว่าพอถ่ายรูปเสร็จลิซ่าก็หัวเราะเลย เพราะเธอนั้นเก็บอาการไม่อยู่มารีน่าเห็นก็ทำยังไงล่ะคะ คุณน้องหัวเราะคุณพี่ก็หัวเราะสิคะ <laughs> ก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์หนึ่งที่รู้สึกว่าตลกดี และด้วยความที่ลิซ่านั้นนะครับมีความเป็นธรรมชาติสูงมากและก็น่ารักมาก Bvlgari Official นะครับออกปากชมบนเพจเลย ว่าเธอได้มีสัญชาตญาณที่โดดเด่นมาก ๆ ที่งาน Bvlgari Studio ที่ผ่านมา สร้างความประทับใจให้กับกรุงโซลด้วยจิตวิญญาณแห่งแนวความคิด Global Brand Ambassador และเธอนั้นก็ยังมี energy ที่ล้นเหลือ คือ Bvlgari ชมเลยว่าลิซ่าในงานนี้คือเด่นจริง ๆ แล้วก็สร้างหน้าตาให้กับแบรนด์ได้เป็นอย่างดี ปกติแล้วถ้าเขาจะชมก็จะชมแบบว่าอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับแบรนด์ไปเลย แต่เนี้ยคือแบบโอ้ลิซ่ามี energy เยอะมาก และในคลิปต่อมานะครับปิดท้ายเลย เป็นคลิปที่ตอนที่ลิซ่านั้นกำลังจะเดินทางกลับ เห็นละ เธอเดินกลับมาละเดินเดินกลับมาก็จะออกจากงานไปละ เห็นแฟนคลับอยู่อุ้ย ยืนรอส่งเธอมาเชียร์เธอแบบว่าเข้าไปในงานไม่ได้ไม่มีบัตรเชิญแต่ว่ามาเชียร์นะมายืนรออยู่หลายชั่วโมงแล้ว แล้วก็คือใดๆ ไม่ได้มีแต่วัยรุ่นเดอะสูดผู้เฒ่ากับมี่สลากับมี่ ลิซ่าเห็นก็แบบว่าคงจะเอ็นดูแหละ อุตส่าห์มารอตั้งหลายชั่วโมง ก็เลยเป็นการจับไม้จับมือคุยกันอยู่พักหนึ่งแฟนๆก็เลยถามลิซ่าว่าดื่มมาเยอะไหมทรงเนี้ยดื่มมาเยอะไหมคะหนูแฟนๆเขาก็เลยเป็นห่วง <laughs> เธอก็เลย reaction ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เธอไม่ได้บอกนะครับว่าเธอดื่มมาเยอะไหม แต่เธอนั้นตลบกลบเกลื่อนไปเลย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่แฟนๆถาม เพราะว่าเห็นลิซ่านั้นหน้าแดง รอบที่แล้วชุดขาวนวลๆในรอบนู้นที่บุลการีที่เกาหลีใต้นี่เหมือนกัน แฟนๆนั้นก็ถามเหมือนกันว่าลิซ่านั้นดื่มมาเยอะไหม เพราะแฟนๆนั้นเป็นห่วง <laughs> หน้าแดงหมดแล้ว แต่ลิซ่านะครับก็ไม่ได้บอกแต่วิ้งคือใส่เลยแบบ บ่เอาค่ะบ่เอาค่ะแบบวิ้งคือให้คือจบเลย และในเรื่องนี้นะครับความเป็นจริงก็คือหลายคนอาจจะสงสัยและก็เป็นห่วงเนาะเวลาลิซ่าไปงานอย่างเงี้ยอาจจะดื่มเยอะหรือเปล่า เพราะว่าในงานก็เห็นแชมเปญอยู่ 2 ขวดฉ่ำๆที่โต๊ะของเธอ จริงๆนะครับลิซ่าเนี่ยเป็นคนเมาง่าย เธอดื่มได้ไม่เยอะ เรื่องนี้ confirm โดยจีซูพี่ใหญ่ของวงแบ็คพิงค์นั่นแหละ เรื่องนี้นะครับจีซูเคยเอาไปเล่าในรายการที่เคยไปออกกับยองจี ยองจีเขาก็ถามว่าลิซ่านั้นดื่มเก่งไหม จีซูก็เลยบอกว่าลิซ่าเป็นผู้หญิงที่ดื่มไม่เก่ง ดื่มไม่เยอะ แต่ acting รัดมาก ดื่ม 1 แก้วเมาไป 50 แก้ว
<laughs> 한 입만.
แต่เป็นคนที่ดื่มน้อยแต่ว่า acting ดื่มหนักดี จนบางทีก็ไม่รู้ว่านี่ acting หรือว่าเรื่องจริง
언니 음료수는 어쩌? 네, 너. 마법 그만해.
นอกจากที่เกาหลีแล้วนะครับที่เธอจะโบกมือทักทายแฟนๆณตรงนี้แล้วนะครับก็มีที่อื่นด้วยไม่ใช่เป็นแต่ที่เกาหลีหรอกยุโรปก็เป็นที่ไทยก็เป็น อย่างที่มางานในไทยนะครับเป็นงาน Celine ตอนนั้นเธอก็มากับทีม makeup artist ของชุดนี้แหละเป็นชุดเดียวกัน ในช่วงที่เธอนั้นกำลังจะเดินทางกลับนะครับก็ปรากฏว่าเหลือบมาเห็นแฟนๆที่ชั้น 2 ชั้นนี้เขากันไว้ไม่ให้คนลงไปตรงนี้ ก็เลยมองมาแล้วก็เห็นว่าอุ้ยนั่นแฟนๆมารอเชียร์เธอนี่นาเธอก็เลยวิ่งไปแล้วก็มองหาโบกมือทักทาย แล้วก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเธอ จนเป็นไวรัลเลยคลิปเนี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังมาฮิวใจให้ฟังแล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้มีสาระอะไรหรอก <laughs> มาพูดถึงความน่ารักเฉยๆ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และก็จากกันไปนะครับในคลิปนี้หากใครสนใจ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน ปกติราคา 209 บาท ก็สแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสมัครหรือว่าสอบถามกันได้เลยครับ